อยากกินจิ้มจุ่มค่ะ
แต่เป็นของเวียดนาม
ใช่ค่ะ
ก็คือเฝอหม้อไฟ
เฝอใช่ค่ะ อืม สุกหรือยัง
สุกแล้วนี่
อื้อหือ
ยัง
กลิ่นชีส
อืม
ยังตกใจคิดว่าอร่อยต้องลองชิมดูก่อน ไปค่ะ
ก็รออยู่ว่าจะมาชนไหม
โอ้โหมาแล้วป๋องหิวลูกโอ้โห
อาหารป้องหมดเลยเหรอลูก
ป๋องเนี่ยคือพี่สาวบีบีนะทุกคน ป๋องหนีแล้ว
กินกิน กินกิน
กินกิน ไปแล้ว
เอาไปวางไว้ให้พี่ปองที่เดิม
ไม่ยอมมาเขาไม่ยอม
เอไปวางให้ปองก่อนเลยพี่ปองไปแล้วพี่ปองไปทำงานแล้วค่ะ
พี่ป๋องไปทำงานแล้วลูก โอ้ยตามไปถึงนอก เศร้าไหมเศร้าไหมเศร้าไหม โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อน ไม่ต้องร้องไห้ลูกโอ้ พี่ป๋องเขาไปแล้วรักเหลือเกินแมวตัวเนี้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้เราจะเดินทางไปซื้ออะไรนะทุกคนเดี๋ยวจะมาบอกนะครับเนื่องจากเราได้ฉายาไอชีสมาเนี่ยจากลุงน้อยนะทุกคนฉายาเนี้ยได้มาแล้วมันเหมือนแบบเหมือนแบกอะไรไว้บนบ่าทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำเมนูชีสนะทุกคนเราก็จะแบบกดดันนิดนึงอยากให้มันออกมาดีทุกๆคลิปทุกๆคลิปนะฮะเมื่อคืนอ่ะแม่บุ๊กอ่ะบอกว่าอยากกินอะไรมามะ
นี่ไง อยากกินจิ้มจุ่มค่ะ
แต่เป็นของเวียดนาม
ใช่ค่ะ
ก็คือเฝอหม้อไฟเฝอเนี่ยกินแบบธรรมดามันก็ธรรมดาไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินเฝอหม้อไฟสุกี้เวียดนาม
เฝอใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จุ่มชีสฟองดู
ใช่
ชีสฟองดูเนี่ยที่เราเคยทำเนี่ยคือเป็นแบบเป็นเครื่องมามาแล้วมันแบบที่มันสูงๆเป็นชั้นๆๆๆอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่วันนี้เป็นหม้อฟองดูค่ะ
อุปกรณ์หม้อฟองดูของเราเนี่ยมันไม่มี
หาเท่าไหร่ก็หาไม่ค่อยเจอ
แต่เมื่อสักครู่เนี้ยเราหาเจอไปหาใน Google แล้วเจอหม้อฟองดูทุกคนอยู่ที่ไหนนะสุขุมวิท
70ค่ะ
โอ้โหโคตรไกลเลยอยู่สุขุมวิท70ทุกคนเราเลยจะเดินทางไปซื้อหม้อฟองดูญี่ปุ่นทุกคนเอามาจุ่มกับเฝอหม้อไฟนะฮะ โอ้เต้นด้วยเต้นด้วย แน่ เดี๋ยวไปดูฮะว่าหม้อฟองดูที่เราจะไปซื้อเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรครับพี่น้องไปแล้วนะฮะ
โอ้ย
มาถึงแล้วทุกคนจะบอกว่าประทับใจมากเลยนี่เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> สุขุมวิทเนี่ยทุกคนจะบอกว่าเราลงทุนเพื่อทุกคนเลยนะอยากให้ได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
ก้อนลงไป
เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรบอกก่อน
น้ำซุปค่ะ
เป็นน้ำซุปของ
เฝอค่ะ
เฝอโดยเฉพาะเลยทุกคนเอาไปทำตามนะครับอย่างแรกคือ
ซุปก้อนค่ะ
หลังจากนั้นก็
โปรยกักลงไปนะคะ
จ้าป่วยกั๊กแค่3ชิ้นเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ภาษาจีนแปลว่าอะไรป่วยกั๊ก
มาไม่รู้ ใส่อบเชยลงไปนะคะ
อบเชยค่ะใส่ไปค่ะแล้วก็ใส่
หอมหัวใหญ่สไลด์ค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้เอง และนี่คือสิ่งที่เราไปตามหากันมาถึงสุขุมวิทนี่เป็นแบบว่านำเข้าจากญี่ปุ่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าหลุดมาแบบเป็นบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่คือที่ทำชีสฟองดูของเราและต้อนรับน้องบีบีด้วยอันนี้คืออะไรวะมาอันนี้คือที่แบบจิ้มเนื้อจิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมาจุ่มกับฟองดูสปอนเซอร์เข้าได้นะครับชีสฟองดงฟองดูฮะเครื่องทำชีสทำเชิฟเข้าได้นะฮะไหนมาถึงทำยังไงก่อน
บีบีเอาออกก่อนลูก
เอาออกก่อนอันนี้เอาออกก่อนมะ
นี่ไงถูกแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ใส่เข้าไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ อ๋อหม้อฟองดูอันนี้คือโดนไฟได้นะไม่แตกนะเพราะเป็นเขาเคลือบเซรามิกไว้
ต้อง นี่ใช่ค่ะ
มาแล้วครับนี่ฮะกระทะประจำตัวแม่บุ๊กเดี๋ยวเราจะมาทำชีสฟองดูเริ่มจากอย่างแรก
ใส่นมลงไปนะคะ
ใส่ไปเยอะไหมมามะ
ประมาณหนึ่งค่ะ
เราทำใส่แค่นี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ประมาณครึ่งกระป๋องหลังจากนั้นก็ใช้ชีสเป็นแบบไหนอะมะ
มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
มอสซาเรลล่าชีสนี่คือเป็นก้อนแล้วก็มาหั่นให้เล็กๆ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะทำหม้อฟองดูเราจะใช้เยอะค่ะ
แล้วก็เคี่ยวไปให้มันละลายนะฮะ โอ้โหทุกคนนี่แค่นี้เองแค่มอสซาเรลล่าชีสกับ
นมค่ะ
นมสดออกมาเป็นแบบนี้เลยทุกคนไหนมาลองยืดมันยืดสูงไหม โอ้โห แล้วเอาเฝอหม้อไฟนะทุกคนมาจุ่มใส่ชีสอันนี้นะมีใครอยากได้เสื้อมือสองแม่บุ๊กนะครับทุกคนใส่ก็
1-2 ครั้งค่ะ
1-2 ครั้งทุกคนตอนนี้เต็มตู้แล้วแม่บุ๊กจะขายชุดละ200ทุกตัวเดี๋ยวจะประกาศใน IG
ใช่ค่ะ
กับเพจนะทุกคนเมื่อไหร่พร้อมเดี๋ยวจะประกาศนะครับขอบคุณครับ โอ้โหดูทุกคนยืดเสร็จเรียบร้อยฟองดูชีสของเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้น้ำซุปของเฝอหม้อไฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันหิวแล้วทุกคนตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งเดี๋ยวมากินกันฮะไป
I got no money, like it or not, I'm funny. Still in searching of my destination. I like to party, living my way is arty. All I offer is my reputation. Hey, let's walk this way. This party will rock every minute stolen. If you wanna be my midnight mover, you blow my mind, and it would be kind of a groovy story if you wanna be my
มาแล้วทุกคนนี่ชีสฟองดูเดี๋ยวเรามาใส่ในหม้อนี้เลยทุกคนนี่ฮะใส่เลยค่ะ ทุกคนนะแล้วคิดดูนะเอานะเนื้อเนอะมาจิ้มในนี้นะกุ้งเกิ้งว้าวเสร็จแล้วทำไงคะจุดแอลกอฮอล์นี่
ไฟค่ะ
และนี่คือน้ำจิ้มแบบแท้ๆเลยของเฝอใช่ไหมเราไปซื้อที่ร้านมาเลยนะน้ำจิ้มเนี้ยแพงมากขวดนึง70 บาทอันเนี้ยทุกคนอ่ะมาแล้วมาปรุงเองครับมาม่าปรุงไงคะ
ใส่ซอสพริกนะคะ
จ้า เป็นซอสพริกธรรมดาแต่ไอเนี้ยคือสำคัญคือตรงเนี้ย
ใช่ หอยสินใช่ค่ะใส่ไปเลยนะคะ
ฮอยซิน ตักเลยค่ะตักเลยค่ะ หลังจากนั้นก็
น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ
จ้าใส่ไปเลยค่ะใครชอบเปรี้ยวใส่เยอะนะทุกคนนะ
ตามด้วยกระเทียมพริกนะคะ
แล้วตามด้วยพริก
ด้วยผักชีค่ะ
นี่ฮะน้ำจิ้มเวียดนามแท้ๆ โอ้โหทุกคนนี่ฮะเราใส่น้ำซุปลงไปน้ำซุปเราไปต้มมาเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็ใส่เป็นกาแบบนี้มานะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามากินหมูยอก่อนนี่ลองจุ่มชีสดูก่อน โอ้โห
ชีสจุดไฟยังคะ
เอาอย่างนี้เลยนะทุกคนเฝอหม้อไฟจุ่มชีสฟองดู จุ่มน้ำจิ้มด้วย ทุกคนจะบอกว่าเป็นเฝอหม้อไฟที่อร่อยที่สุดในโลกเลย นี่คืออยากให้คนในบ้านชิมไง
อืม
เป็นไงบ้างมันอร่อยที่น้ำจิ้มแบบ ไม่เป็นไรหกได้เก็บได้ทุกคนมันแซ่บที่น้ำจิ้มอันเนี้ย นี่ นี่ทุกคนที่เด็ดๆเลยคือต้องมีเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ หมูยอแล้วก็กินกับชีสนะฮะนี่อุตส่าห์ไปซื้อตั้งไก่มาม้าพันไหมนี่ป้าพันให้อ่ะค่ะที่รัก
มาเดี๋ยวมาทำเองค่ะป้าต้องทำแบบนี้นะ
ทำยังไงอ่ะนี่ป้าทำได้นี่
โอ้แบบนี้ค่ะแล้วก็อย่างนี้ค่ะ อืม อืม
เอาดึงให้ มันจะวุ่นวายนิดหนึ่งทุกคน
อืม
อันนี้คือเต้าหู้ชีส
ใช่ค่ะ
และนี่คือแซลมอนอู้ท้องแซลมอนนี่ไงทุกคน เรามีเส้นเฝออยู่ข้างล่างด้วยทุกคนแต่เรากินพวกเนื้อก่อน
อืม
ไหนลองเอาท้องแซลมอนพันชีสดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่ทุกคนจุ่มเลยดีกว่า ดีงามพระราม8 <laughs> โอ้นี่ฮะ
กุ้งจุ่มชีสก็อร่อยนะคะป๊า กุ้งจุ่มชีส
ต้องลองดูอันนี้เป็นกุ้งขาวทุกคน
เอาแซลมอนคุณขึ้นมาด้วยค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ
คุณไม่ทิ้งเพื่อนคุณไว้ตรงนั้นค่ะ
อ๋อห้ามทิ้งเพื่อนไว้เลย
ใช่
ต้องกินให้หมดนะนี่แล้วจุ่มน้ำจิ้มนี่ด้วย อร่อยอ่ะมีคนมาคอมเมนต์บอกด้วยนะบอกว่ามึงนี่นะกินอะไรอร่อยทุกอย่างเลยนะ <laughs> ขอโทษครับอร่อยจริงๆครับ นี่
มาก็บอกว่าคนเวียดนามผิวสวยมากเลยค่ะเพราะว่าคนเวียดนามเขาชอบทานผักแหนมเนืองเมนูเขาทุกอย่างที่เราไปกินนะมีแต่ผักเยอะมาก
ผิวเลยดีใช่ไหม
ใช่
มีคนถามว่ามาร์คคืออะไรถึงผิวดี
ปกติเลยค่ะทุกคน
กินปกติ
ใช่ ไม่ค่อยออกแดดแค่นั้นเองค่ะ
นางเจอแดดนี่นางวิ่งเลยนะอย่างนี้มาก็ใส่แบบว่าบิกินี่ไปอาบแดดไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหมาเนื้ออะไรเนี่ย
อืม ว่าดูหุ่นมาด้วยเนาะ
หลายคนบอกแม่บุ๊กแบบกำลังอวบกำลังดีนะนี่ ที่รักคำนี้
สุกหรือยัง
สุกแล้วนี่สุกแล้ว นี่ก็กินเฝอคำหนึ่ง
ก็อยากกินอ่ะ
รู้มันกลิ่นแกง
กินแกงเขียวหวานแม่คำหนึ่ง
เออ
อร่อยอ่ะ
นี่เดี๋ยวไม่มีใครกินนะหมามา
ชิม
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มันหยดมันจะยิ้มออกมาทำไม
จิ้มให้แม่
โอ้ นี่
หมูอร่อยมาก หมูมันไม่ชอบ
หมูไหนคะ
อันเนี้ยค่ะ
ไอหมูสามชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมูชาบูใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
มาก
ลองกินสามชั้นคู่กับนี่ดูชีสฟองดูแม่
เลย
นี่
อร่อย
โอ้โหมะ เอ้ยต้องช่วยกันนะมะนี่เราจิ้มนี่ หมูอร่อยกว่าเนื้ออีกวันนี้อาหารเวียดนามมีอะไรอีกทุกคนให้เราทำวิ่งนี่ไงมี
พิซซ่าเวียดนามมีแต่คนบอกให้มาทำ
อ๋อ ทำเป็นไหมคะ
เดี๋ยวลองดูค่ะ
เอ็งเอาแป้งมันแผ่นมาแล้วเขามีไส้อะไรเขาไปซื้อเข้ามาแล้วเขามาทำตามเขาแค่นั้น
ก็โรยลงไปเลยเหรอ
เออเลยแล้วก็อบจบ
เฮ้ย
ง่ายจะตาย
เฮ้ยแม่
เขามีสำเร็จให้หมดแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปนวดเองอะไรเอง
ไม่เดี๋ยวช่องบ้านต้องทำแบบนวดเอง
โอ้ทางนั้นเองต้องหมักแป้ง พยายามก็เอา
แม่ถ้าไปซื้อเขามายัง4-5 ชั่วโมงต่อคลิปนึงถ้านวดเองนู่นอ่ะ
ก็โน่นอ่ะข้ามไป
ทุกคนบ้านเนี้ยจะชอบบ่นว่าบัวทำงานช้าอะไรอย่างงี้ จริง
เขาจะบ่นว่าช่องเราทำช้าสุด่
ใช
แม่บุ๊กก็ปั่นนี่ไงเขาค่อยๆทำไปเรื่อยของเขาอะ
เขาไม่ได้ปานีตนะ
เอาแล้วใครวะ
คนที่ปานีตคือมึงนะ
มึงอะ
เทต้องถ่ายล้างผักก็ต้องถ่ายเขามาถึงเขาก็จัดผักแล้วนะเขาไม่ช้านะ
อยากให้คลิปวิดีโอออกมาดีที่สุดถ่ายลูก
เปิดก๊อกน้ำก็ต้องถ่ายแม่
ใช่ใช่แล้ว
เปิดแก๊ส
ก็ต้องถ่าย
มาบน
จะบอกว่าทุกคนไม่เห็นแม่แต่แม่ยืนแอบดูตลอดนะเนาะ
โอ้ยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย เอาเหรอ
ดูเห็นอยู่หมดอะ
ดูเขาดูตลอดค่ะ
ยืนดูอยู่ถ่ายทุกขั้นตอนเลย
คือเฮียเป็นคนที่แบบละเอียดเวลาทำงานคือแบบอยากถ่ายทุกอนูอะอะไรสวยๆเงี้ยอยากถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอตัดคลิปออกมาตัดออกหมดเลย มาให้น้องนั่ง
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่บุ๊คเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ต้องก้มหน้ามาด้วยเนี่ย
แต่มันร้อนแน่เลยอ่ะเฮีย
มันได้อยู่
ร้อนท่านี้
มันร้อนไหม
ร้อนค่ะ
มาจิ้มนี่ครับ
ผมลองแบบไม่จิ้มแล้วกัน
อ่ะลองดู
อื้อหือ
ยัง
กลิ่นชีส
ยังตกใจคิดว่าอร่อยต้องลองชิมดูก่อน
อื้อหือร้อน
ไม่ต้องกินแล้วมั้ง นี่ก็ลุ้นอยากให้บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อื้อหือยังไม่หาย
อร่อย
ยังฮันนินกินเถอะแม่มาฉากเดียวคุ้มเลย
ร้อนสักที
เป่าอยู่แล้วแหละ
พอแล้วใช่ไหม
แม่บอกละเป่าอยู่นั่นนะ
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
เอาจริงๆ
อืม
เห็นนะ
อร่อย
ไม่ยอมจิ้ม
อร่อยมาก
น้ำจิ้มหอยเซนนี่คือที่สุด
กลมกล่อมนะมันแบบ
หอมนม
มันนมนมนวลนวลเค็มๆนิดนึง
ใช่เพราะฉะนั้นเอาไปคำหนึ่งครับ
เหนื่อยกับการกินแล้วกัน
เอาจิ้มไหมคะ
บ้านเรานี่คือกินกันทุกวันนะแม่ ทำกันทุกวันเลยนะ
ทุกวันทุกวันเลยอ่ะจริงๆ
ตื่นมาเดี๋ยวก็เจอตื่นมาก็เอาแล้วเอาไง
ตื่นมาก็เอาแล้ว ไม่ใครก็ใครแหละ
นมไหม
นม
คือถ้าเจอหน้ากันคือต้องกินอ่ะ
นม
ผมว่าเดินอยู่ข้างในอ่ะ แล้วพอเดินหันออกมาเจอพี่บุ๊คเฮียพี่บุ๊คเฮียจะอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้เฮียนี่อยากให้ทุกคนได้กิน
บางทีปิดม่านหนี
ควันมันเข้าไปผ่านนะเอา
ยอด
อันนี้อะไรนี่
มาเอาน้ำจิ้มมาใหม่ครับ
เนื้อค่ะ
อันนี้เนื้อ
สวัสดีค่ะทุกคนโบนะเองนะคะโบเนี่ยสวยขึ้นตลอดเวลา
ครับ
เอาให้
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเฮีย มันไม่มีแบบจุ่มแล้วขึ้นเหรอเฮ้ยชอบอันนี้มากทำไมเอาไปไว้ข้างล่างอะ
อะไรนะ เฮ้ยหมาปลาลืมเส้นเฝอกินไปจะหมดแล้วลืมกินเส้นเฝอ
เส้นเฝออะ เฮ้ยขอฟองเต้าหู้หน่อยดิเฮีย ได้ค่ะ
นี่ไงของม้าเนี่ย
ชอบมากเลย I like ฟองเต้าหู้อ่ะ เห็ดเข็มทอง
อะไรนะ
เห็ดเข็มทอง
อ่ะ
พูดดิดาว มึงน่ารักไหมเฮีย
สวยโบสวยทุกวันแหละที่ชอบตอนโบไม่แต่งหน้ามันเหมือนเด็กดิพอแต่งแล้วมันดูแบบหน้าตบให้คว่ำลงมาอย่างเงี้ย
โบชอบเฮียทุกตอนเลยเฮียน่ารัก
โอเคงั้นน่ารักทุกคนเลย
ตอนตื่นนอนอ่ะ
ตื่นหน้าถีบ
โบเคยเจออิทธิฤทธิ์ไหมโบเคยเจออิทธิฤทธิ์ไหม
โอ้โหบ่อยตอนที่โบอยู่ที่โรงงานเก่าอ่ะเฮียชอบแบบฟุดฟัด
ใส่โบเหรอแล้วโบทำไง
ตอนไหน ตอน
เวลาใครชอบให้โบไปปลุกเฮีย ชีสเหมือนอะไรวะ
เหมือนอะไร
กลิ่นเหมือนหัวมันกุ้งอ่ะ
หัวมันกุ้งเป็นไงมันเหรอ
มันกุ้งลองดิ มันมีความไหม้แล้วมัน เป๊ะ
ไปค่ะ
ก็รออยู่ว่าจะมาชนไหม
ฝั่งนี้มีที่ไง
ชนน้องก่อน
โบว่า ไม่เอาละ ไม่เอา
ทุกคนเรากินอันนี้เสร็จเนี่ยแล้วตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะกันเนี่ย
เธอคือดวงใจ ของฉันวิว
จากนี้ เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นความจริงหมด
เหมือนลูกวัวเลยเหรอคะ
มันเหมือนยังไงลูกวัวเป็นไงมะ
ฉันเพิ่งออกมาจากท้องแม่
รับรองว่าเราจะได้ย้ายที่กินทุกคนเดี๋ยวรอบ้านโบเสร็จก่อนเราจะไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเราจะทำครัวที่นู่นด้วย
เราจะมีโซนใหม่
เราจะมีโซนใหม่ของเรานะฮะ
ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนโบนะคะและครอบครัวของโบ
ไม่มีทุกคนก็ไม่มีเราต้องขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากยังไงก็มาดูบ่อยๆทุกคนว่างก็แวะมาดูแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยทุกคนไงก็ขอให้สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเร็วๆวันเร็วคืนนะทุกคนนะ
ฟองเต้าหู้
ยังมีอีกเยอะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีก็ขออนุญาตลาไปก่อนนี่น้องบีบีก็ตอนนี้ประมาณ6 ขวบแล้วทุกคนโตแล้วนะฮะหน้าก็เป็นแบบนี้นะฮะคอนี่สงสัย
ป้า
วอนโดนตบนะคอแบบนี้ป้าป้าไหนเรียกป้าป้าดิ
ป้า
คล้ายๆโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีกันนี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ป้าป้าค่ะ วันนี้หนูมากี่คน
ก็มากี่คนนะ สวัสดีครับ
ขอน้ำหน่อย